สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์เนาะวันนี้มีเปิดคลาสออนไลน์รุ่นที่11เนาะก็ตอนนี้ก็คือเริ่มเปิดรับสมัครแล้วเนาะก็ ใครสนใจก็สามารถติดต่อ ทาง LINE ID ผมหรือเบอร์โทรศัพท์ผมได้ตามนี้เนาะ เนื้อหาหลักๆที่เราจะคือเนื้อหาหลักๆของการ ไลฟ์เนาะเราจะมีเนื้อหา4เนื้อหาหลักๆก็จะมีเนื้อหาเทคนิคทองคำก็จะเป็น เนื้อหาเกี่ยวกับการจับรอบ Sto รอบ RSI เนาะ เอาไว้เป็นพื้นฐานในการเทรดซึ่งเนื้อหาของเทคนิคทองคำเนี่ยก็สามารถประยุกต์ใช้ได้กับตัว TFEX แล้วก็ตัวหุ้นด้วยเนาะแล้วก็เนื้อหาที่ 2 ก็จะเป็นเนื้อหาเทคนิค Day Trade แล้วก็ Swing Trade ทองคำอย่างเป็นระบบ อันนี้เป็นระบบเทรดของการเทรดทองคำเนาะ แล้วก็อันเนื้อหาที่ 3 จะเป็นจิตวิทยาแท่งเทียนก็คือ candlestick ก็คือการอ่านจิตวิทยาในแท่งเทียนรูปแบบต่างๆเนาะแล้วก็ trick of the trade ก็จะเป็นเทคนิคจับข้อสังเกตต่างๆว่ากราฟ รูปแบบไหนรูปแบบนี้ ต่อไปเขาจะทำแบบไหนคือเป็นการจับข้อสังเกตต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเนาะ เลือกเนื้อหาที่สนใจเรียนได้เลยเนาะก็ทั้งหมดจะมีอยู่ 4 เนื้อหา ส่วนเนื้อหา Elliott Wave ผมยังไม่ได้อัปเดตให้เนาะว่ายังเป็นเนื้อหาเก่าอยู่ แต่ว่ายังใช้ได้เพียงแต่ว่าอินดี้ที่ใช้ตอนทำ เนื้อหาเนี่ยมันเป็นอินดี้เก่าเนาะ เนื้อหานะครับ ห้องเนื้อหาสามารถดูได้ตลอดไม่มีวันหมดอายุก็คือดูซ้ำเมื่อไหร่ก็ได้ใครสมัครเนื้อหาไหนก็คือเข้ารุ่น 11 ได้หมดเลยอยู่ที่ว่าเราสนใจเนื้อหาไหนเนาะแล้วก็จะมีกลุ่ม LINE support ให้กลุ่ม LINE ก็จะมี ส่งแผนให้ทุกๆวันเนาะก็คือแผนการเทรดเนี่ยจะมี ในกลุ่มไลน์จะมีการส่งแผนการเทรดให้แล้วก็จะมี สนทนาว่าเอ้ยแนวเนี้ยคือจะเหมาะเหมือนเป็นการส่งข้อสังเกตต่างๆเนาะว่าเฮ้ยตรงนี้มันลงมาถึงแนวรับตรงนี้มันขึ้นมาถึงแนวต้านแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็เราจะใช้ห้องไลน์กลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มในการไลฟ์แผนการเทรดทุกๆวันจันทร์ถึงพฤหัสเนาะทุกๆวันจันทร์ถึงพฤหัสเราจะไลฟ์ รุ่น 11 เนี่ยประมาณเวลาประมาณ 5:15 น.โดยประมาณใช้ระยะเวลาก็ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆประมาณชั่วโมงครึ่งโดยประมาณเนาะสินทรัพย์ที่เราจะใช้ในการประชุมแผนการเทรดจะมี3หมวด3 part เนาะ part แรกก็จะเป็นการไลฟ์ แผนการเทรดทองคำ section ที่ 2 ก็จะเป็นตัวSET50 Futures ก็คือตัว TFEX เนาะแล้วก็หุ้นวันละ 5 ตัวตาม Request ที่ Request เข้ามาในไลน์กลุ่มเนาะเราจะไลฟ์เรายาวกันในรุ่น 11 นี่ก็คือ 4 เดือนเต็มเหมือนเดิมเนาะก็ ตั้งแต่วันที่โดยประมาณเนาะวันที่ 4 พฤศจิกจนถึงวันที่ 28 กุมภาเนาะแล้วก็เราจะอยู่ในไลน์กลุ่ม support รุ่นนี้ก็ เลย ยาวๆไปจนถึงมีนาหรือเมษาโดยประมาณใครตัดสินใจแล้วเข้าฟังห้องเนื้อหาได้เลยเนาะก็ติดต่อผมเนาะอาจารย์แบงก์ก็เบอร์โทรศัพท์ 0848427557 หรือ LINE ID BAE WANGBANK เนาะสำหรับคนที่ จะเข้ามาเรียนในรุ่น 11 นี้นะครับ ส่วนคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในกลุ่ม LINE คนเปิดพอร์ตเนาะก็เหมือนเดิมเนาะสามารถที่จะคลิกลิงก์เข้ามาในช่อง YouTube นี้ได้ในแต่ละคลิปเนาะซึ่งผมจะอัปเดตอัปโหลดคลิปของการทำแผนให้วันละคลิปเนาะในช่อง YouTube ส่วนในไลน์กลุ่มคน ส่วนในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตหรือในไลน์กลุ่มนักเรียนเองผมจะส่งแผนไปให้วันละ2ครั้งก็คือแผนช่วงกลางวันกับแผนในไลฟ์ช่วงเย็นเนาะ แผนในช่อง YouTube จะเป็นแผนที่ delay เนาะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในกลุ่มคนเปิดพอร์ตเพียงแค่กดคลิกเข้ามาในไลน์
วานแม่งฟุ
ในคลิปนี้เนาะแล้วก็กดคลิกลิงก์ตรงนี้เพื่อเปิดพอร์ตกับทาง XM เนาะ by อาจารย์แบงค์ของผมเนาะก็ใครได้ เลขพอร์ตแล้วก็แจ้งทักไลน์มาหาผมเนาะตามที่แจ้งไปเมื่อกี้แล้วก็ผมจะให้หลังบ้านไปทางเช็คดูว่า เข้าเกณฑ์เข้าเงื่อนไขไหมก็ จะดึงเข้ามาในไลน์กลุ่มเนาะโอเคอ่ะก็ประมาณนี้ฮะโอเคครับขอบคุณครับ โอเคสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะมาดูแผนทองคำหน้างานวันนี้เนาะโอ้โห TFEX วันนี้ ปิดงานแบบว่ารวดเร็วทันใจมาก <laughs> แน่งลงมาเรื่อยๆเลยเนี่ยก็คือแถวๆโซนกรอบล่างตรงนี้แหละก็แถวๆโซนนี้เราก็ปิด position ไปแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นจังหวะมันดีด rebound ขึ้นมาแล้วก็เราค่อยเด้ง short ลงมาหา target โซนล่างแล้วกันโอ้โห รวดเดียวเลยเมื่อวานแม่ง sideway ดึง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 ไม่ยอมไปไหนเนาะแม่งวันนี้มากดรวดเดียวแม่งมิดด้ามเลย <laughs> ลงรวดเดียวเลยแม่งนาเดล ลงมาจาก swing high ตรงนี้เนี่ย8จุดแล้วนะวันนี้น่าเผลอๆน่าจะมี10จุดกว่าๆนะทั้งวันนะแต่ว่ารอบเช้าก็น่าจะเล่นกันในกรอบแค่นี้แหละอาจจะมีเด้งขึ้นมาให้บ้างว่าเดลต้าวันนี้แป๊บเดียวโดนกดไป6บาท7บาทเนาะ อ่ะไปดูตัวทองคำวันนี้เนาะไปดูในตัวแผนทองคำวันนี้เมื่อวานเป็นไงบ้างเมื่อวานก็คือเนี่ยตามไอเดียเลยตอนที่ว่าเฮ้ยรอบเช้าอะ โซนนี้คือรอบเช้าเรามองว่าเฮ้ยแถวแถวโซนนี้เนี่ยเรามองถึงการดีด rebound ใช่ไหมตอนที่มันลงมาตอน8โมงฟึบแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปแล้วก็เบรกจุดหมุนของราคาที่2663ขึ้นไปได้ก็มองขึ้นไปหา target โซนบนตรงนี้เนาะที่2678จนถึง2682แล้วก็แผนทั้งแผนรอบเมื่อวานเองก็เช่นเดียวกันแผนรอบเมื่อวานก็รอบเย็นเนาะแผนรอบเย็นก็คือยังมองถึงการอะไรฮะมองถึงการดีด rebound ขึ้นไปจนถึงแนวสักคือถ้ามันยืนตรง2690ตรงนี้ได้เราก็มองขึ้นไปจนถึง target ที่ 2,700 โดยประมาณซึ่งมันมาถึง 2,700 เสร็จมันมีการย่อพักตัวให้เห็น1เที่ยวตรงนี้เนาะไอการย่อพักตัวให้เห็น1เที่ยวตรงนี้แหละเป็นการย่อแล้วก็ ช่วงเฟดประกาศลดอัตราดอกเบี้ยก็มีการดีดกลับขึ้นไปแล้วก็ชนแค่เส้นอะไรฮะเส้นส้มตรงนี้แล้วก็ย่อพักตัวลงมาวันนี้เมื่อวานดูนะเมื่อวานจากทั้งวันนะโอ้โหวันก่อนหน้าเนี่ยเล่นเป็น90เหรียญเมื่อวานวันเดียวเนี่ยจาก low ตรงนี้นะนี่จาก low ตรงนี้ เปิด ยิงขึ้นไปรวดเดียวเลยเนี่ยขึ้นไปจนถึงตอนตี 1ตรงนี้เนี่ยตอนตี 2ตี 3ตรงนี้เนาะวิ่งขึ้น 67 เหรียญคิดดูดิแม่งตลาดช่วงนี้นี่คือเป็นตลาดที่แบบ volatile ของตลาดมันคือสูงมากๆเลยตั้งแต่ตอนที่ทรัมป์ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดี วันก่อนหน้าเนี่ย90 กว่าเหรียญเห็นไหม90 กว่าเหรียญเนี่ยลงมา 105 คือทั้งสัปดาห์ week นี้ทั้งสัปดาห์นะ105 เหรียญไปแล้วเนี่ย105 เหรียญไปแล้วก็มองว่ามันครบ volatile ของตลาดนะส่วนตัวมองว่ามันครบ volatile ของตลาดในภาพของ time frame week เพราะฉะนั้นในชุดตรงนี้เนี่ย มองว่าจะเป็นแค่การ sideway มองแค่เป็นสัปดาห์วันนี้นะมองเป็นแค่เป็นการ sideway แล้วก็ยากมากที่มันจะหลุด low จากตรงนี้เนื่องแต่ถ้าแบบมีอะไรแบบพลิกโผอะไรแบบนี้เนี่ยโอ้โห ก็อาจจะฟุบถ้าลงต่อตรงนี้คือแน่งลงยาวเลยนะลงยาวเลยนะเพราะนั้นในกรอบวันนี้ก็คือเรามองถึงการเมื่อวานใครที่มี sell มาแล้วเนาะใครที่มี sell มาแล้วก็ลุ้นย่อพักตัวลงมา แต่ส่วนคนที่รอเล่นเนาะก็รอให้มันลงมาจนแนวเนี่ยแนวรับตัวนี้ก็คือแถวๆโซนนี้แหละที่มันเป็นกลายเป็นว่าแนวต้านเดิมก็กลายเป็นจากตอนแรกเป็นแนวรับก็กลายเป็นแนวต้านจากแนวต้านตอนนี้ก็กลับมาเป็นแนวรับอีกรอบหนึ่งแล้วนะเนี่ยแถวๆโซน2678 2682อ่ะเดี๋ยวมาวางไอเดียกันดูสำหรับวันนี้เนาะไปดูข่าวก่อนวันนี้มีข่าวอะไรบ้าง เมื่อวานเฟด จะประกาศชัดเจนแล้วว่าลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็พาเวลก็บอก พาเวล บอกว่าไงบอกว่า ถ้าเขาโดนขอให้ออกเขาไม่ออกนะ <laughs> โอ้โหอันนี้แบบตอบทันควันเลย <laughs> ตอบทันควันเลยไม่ออกเนี่ยขอบคุณพี่เบลที่ส่งข้อมูลเข้ามาให้เนาะ ข่าววันนี้ไปดูข่าววันนี้2 ทุ่มมีไหม2 ทุ่มครึ่งฝั่งอเมริกาก็ตลาด COMEX เขาจะเปิดตอน2 ทุ่มครึ่งเนาะข่าวหลักๆไม่มีนะข่าวสำคัญอะไรพวกนี้ไม่มีนะไม่มีข่าว3ดาว ข่าว3ดาวไม่มีไปดูหลังเที่ยงคืนมีไหมหลังเที่ยงคืนก็ไม่มีเท่ากับว่าเฮ้ยวันนี้ไม่มีข่าว ใหญ่เลยนะเนี่ยวันนี้จะไม่มีข่าวใหญ่มี ไม่มีมีโบแมนออกมาพูดตอน3 ทุ่มเท่านั้นเองเนี่ยโบแมนออกมาตอน5 ทุ่มนั้นก็ไม่มีข่าวแล้วเท่ากับว่าวันนี้ไม่มีข่าวเลยนะก็เป็นข่าวต่อเนื่องจากแผนจากเมื่อวานแล้วกันโอ้โห TFEX ไหลยาวเลยนะ 943.2 แล้ว อ่ะไปดูข้อมูลในเชิงกราฟราคาวันนี้กันเลยแล้วกันเนาะนี่ปึ๊บ อ่ะไปดูในภาพใหญ่ก่อนในภาพของ time frame week เนี่ยก็คือ confirm การย่อพักตัวแต่ว่าเมื่อวานเห็นนะโอ้โหคือการย่อพักตัวแบบนี้เนี่ยเป็นการย่อที่แบบ คือลงตอนวันก่อนหน้านี่คือวันพุธเนี่ยลงมาแรงมากเห็นไหมแล้วเมื่อวานวันเดียวเนี่ย rebound แม่ง rebound กลับขึ้นมาไอ้จังหวะ rebound กลับขึ้นมาเนี่ย rebound ขึ้นมาประมาณ 60-70 เหรียญซึ่งโหแม่ง rebound เยอะนะมองว่าเป็นการ rebound ที่เยอะเยอะมากๆแล้วก็มองว่าถ้ามันปิดแท่งเทียนเนี่ยยังไงถ้าปิดแท่งเทียนต่ำกว่าแถวๆโซน swing low ของแท่งก่อนหน้าตรงนี้เนาะประมาณสัก 2709 เมื่อคืนก็ดีด rebound ขึ้นมาแถวๆโซนนี้แหละ ถ้ามันยืนต่ำกว่า 2709 เรามองถึงการย่อพักตัวในภาพของ time frame week ซึ่ง week เนี่ยเห็นไหมเพิ่งจะแค่งัดลงเท่านั้นเองในส่วนของแต่ว่ายังคงอยู่ในฝั่งของเทรนขาขึ้นเนาะในส่วนของ time frame day ตอนนี้เนี่ยเมื่อวานนี่ตอนแรกเนี่ยลงมาจิ้ม oversold เว้ยแต่สุดท้ายแม่งดีดกลับขึ้นมาได้นี่กลายเป็นว่าแม่ง ไม่จิ้ม oversold วันนั้นชุดนี้เนี่ยมองว่ายังไงก็ต้องจะลงมาจน oversold นะแต่แอบเห็นอะไรอีก แอบเห็นสัญญาณของ hidden bull จากอะไรฮะ คือถ้ามันย่อไม่หลุดตรงนี้นะโอ้โห นี่คือ hidden bull จากอะไรฮะ จาก fund flow แล้วก็จาก RSI นะ แน่ new high แน่ๆ new high อีกรอบนะ เพราะฉะนั้นเล่นย่อ buy อ่ะยังได้เปรียบวันนั้นเล่นย่อ buy ยังได้เปรียบ หรือถ้ามันลงมาจนลงมาปุ๊บจน RSI oversold อ่ะยังไงแม่ง oversold ตรงนี้มันเป็นการ oversold ยก low นะ ยังไงแม่งก็ยังไงก็ดีดกลับ เออยังไงก็ดีดกลับขึ้นมา นั่นก็มองว่าภาพใหญ่อะเราเล่นย่อ buy ภาพใหญ่นะ ภาพใหญ่นะเราเล่นย่อ buy ประกอบกับตอนนี้นะ ค่าเงินบาทตอนนี้เนี่ยมันอ่อนค่าอยู่ คือแตะไปที่ประมาณสัก 4 40 เดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึง 40กว่า40อ่ะ34 บาท USD THB นี่ 34.02 เห็นไหม34.02 คือวันก่อนหน้าเนี่ยวันพุธเนี่ยโอ้โหแม่งดีดเป็นบั้งไฟเลย ดีดเป็นบั้งไฟเลย แล้วก็จากชุดตรงนี้เองก็ เหมือนชนเส้นฟ้าเออเหมือนชนเส้นส้มเนาะแล้วก็เริ่มที่จะย่อพักตัว ชนเส้นส้มแล้วก็ย่อพักตัวให้เห็น แต่ว่าก็ยังไม่หลุดฐานนะ ถ้ายังไม่หลุดฐานตรงนี้ก็ยังไต่ขึ้นไปได้เรื่อยๆ ยังมีการอ่อนค่าขึ้นไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ทองคำก็มองว่ามีโอกาสที่มันจะย่อพักตัวลงต่อนะเออมีโอกาสที่จะเป็นการย่อพักตัวลงต่อ ใน day เนี่ยมองว่า confirm การย่อพักตัวในภาพของ time frame day แต่ว่าต้องลงมาจน oversold นะมองว่าจะลงมาจน oversold ของ time frame day ไปดูในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงเนาะในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยตรงนี้4 ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหการดีด rebound ขึ้นมาเมื่อคืนเนี่ยดีดจนเลยฮะดีดจนกำลังจะ overbought ซึ่งเห็นไหม <laughs> ไอการดีดขึ้นมาจน H4 จะ overbought เนี่ยมันก็คือการดีด rebound ขึ้นมา คือมันดีดขึ้นมาแล้วก็ยังไม่ผ่าน high ซ้ายมือเห็นไหมมันเป็นสัญญาณของ hidden bear ด้วย นะโอ้โห ธุระเยอะเหลือเกิน อ่ะต่อ โอ้โห เก็บ L ขึ้นมา <laughs> เก็บ L ขึ้นมาโอ้โหดีดีเนี่ยลุ้น rebound นะลุ้น rebound ขึ้นมารอบหนึ่งเนี่ยก็จิ้ม RSI oversold แล้วก็มันยังยก low อยู่นะ ไม่หลุด low ตรงเนี้ยก็มองถึงการดีด rebound ขึ้นมาก่อนสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน อ่ะในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงนะของตัว ตัวทองคำเนาะก็ขึ้นมาจน overbought นี่กำลังจะ overbought นะแล้วก็สัญญาณที่เห็นก็คือเป็น hidden bear เนาะเป็น hidden bear ของ time frame 4 ชั่วโมงนั้นยังไงก็แล้วแต่มองว่ามีโอกาสที่มันจะเกิดการย่อพักตัวอีกรอบหนึ่งนะแต่อาจจะเป็นการย่อพักตัวของ time frame 1 hour แต่ว่าเป็นการย่อเลยฮะเป็นการย่อยก low เพื่อให้แตะ overbought จริงๆ เนื่องจากว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยสัญญาณมันคืออะไรสัญญาณมันคือ oversold ยก low ของทำของรอบ RSI เนาะเพราะนั้นต้องเห็นยังไงก็ต้องเห็นการดีด rebound ขึ้นมา 1 เที่ยวยังไงก็ต้องเห็นการดีด rebound ขึ้นมา 1 เที่ยวโอเค ไปดูในภาพของ time frame 1 hour แล้วกันเดี๋ยวขอดูดิว่า 4 ชั่วโมงเนี่ย target ในการลงของเขาเนี่ย เป้าถัดไปอยู่ตรงไหน คือมันลงมาที่เป้าแรกที่ 2658แถวๆโซนนั้นเนาะเห็นไหมเนี่ย2658 แล้วก็ย่อตบแล้วก็ดีด rebound ขึ้นมา มาที่หัว PP ซ้ายเลยเนี่ยหัว PP ซ้ายเลยที่ 2709 เมื่อคืนเนาะแล้วก็ตอนนี้คือเกิดการย่อพักตัว ถ้าย่อย่อแล้วมันยังยก low อยู่ก็โอเคแหละเป็นการย่อเพิ่มย่อมองว่าย่อปุ๊บ แล้วก็ถ้าตรงนี้มันหักหัวลงมานะเนี่ยมันจะเป็นหักหัวลงมา มันจะขึ้นต่อไปหาเป้าหมายแถวๆโซนเนี้ยที่มันหลุดลงมาตรงเนี้ยปุ๊บแล้วก็4ชั่วโมงก็คือขึ้นมาแตะ overbought พอดี แล้วก็ค่อยทิ้งตัวลงต่อ มองประมาณนี้มองประมาณนี้ในภาพในมุมมองของชุดคลื่นเนาะมองประมาณนี้ ส่วน time frame 1ชั่วโมงหน้างานตอนนี้อ่ะไปดูหน้างานตอนนี้เลยเป็นไงบ้าง time frame 4 1ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหขึ้นมาเมื่อวานกะว่าจะขึ้นจน RSI overbought นะแต่กลายเป็นว่าเฮ้ยมันไม่ได้ขึ้นมาจน RSI overbought แล้วก็ขึ้นมาเป็นสัญญาณของ hidden bear ของ time frame 1ชั่วโมงจากชุดตรงนี้เนาะนั้นแต่ว่าการ rebound ขึ้นมาเนี่ยมัน rebound ขึ้นมาแรงมาก แล้วก็ไอ้ตรงประกอบกับตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการสะสมกำลังที่เยอะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรง swing high ตรงนี้แหละเรามองถึงการเป็นแนวรับในการย่อพักตัวของรอบนี้เป็นแนวรับของการย่อพักตัว ใน RSI เราแอบเห็น bull div ตรงนี้เห็นไหมแอบเห็น bull div จากชุดนี้เนี่ยก็คือตั้งแต่ตรงนี้มันมี bullish divergence แล้ว แล้วก็ ตรงนี้ก็เห็น bullish divergence ทั้ง fund flow ทั้ง RSI ทั้ง Sto แล้วก็ break out ขึ้นมาแล้ว ชนเป้าแนวต้านที่ 161.8 แล้วก็ตอนนี้คือกำลังย่อพักตัว เพราะนั้นถ้าย่อยก low ชุดนี้เนี่ยมองว่าย่อเพื่อดีด rebound กลับขึ้นไปไปหา target โซนบนอีกรอบหนึ่งไปดูเป้าขึ้นของ time frame 1 ชั่วโมงก่อน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยมันมี target ในการขึ้นก็คือที่ 161.8 ตรงนี้เนาะนี่ 161.8 target ที่ 2 ก็คือมองเป้าแถวๆสัก 200%ซึ่งมีโอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบนะ เป้าแนว 200%เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบปึ๊บขอใช้ตรงนี้ นี่ ตีว่า 2713 โดยประมาณ น่าจะขึ้นมาทดสอบตรง 2713 อีกรอบหนึ่ง แนวรับวันนี้ก็คือมองที่หัว PP ซ้ายเลยก็คือหัวสวิงชุดนี้ นี่หัวสวิงชุดนี้ 2678ผมใช้2678ถ้วนนะ2678จนถึงไปดูที่ time frame แล้วก็เป้าแนวต้านก็คือวันนี้ก็คือตรงนี้2713เป้าแนวต้านนะ2713นะ นี่ ดูที่15นาที time frame 15นาทีเนี่ย oversold แล้ว แล้วก็เป็นการคือมันมีสัญญาณของ bear div มาตรงนี้เนาะเนี่ยของ5นาทีมันมีสัญญาณของ bear div 5นาทีตรงนี้คือเวลาเราเจอ bear div หรือ bull div ของ5นาทีนะให้มองว่ามีโอกาสที่มันจะเป็นต้นรอบของการขึ้นหรือการลงฝั่งนั้นอย่างชุดนี้เองนี่อย่างชุดนี้เองก็คือนี่เปิดมาเปิดกระโดดปุ๊บแล้วก็ยิงขึ้นมาตรงนี้นะทำ high สูงสุดของวันนี้แล้วก็ break high ซ้ายมือไปแล้วด้วยเนี่ย จากตรงนี้ปุ๊บแล้วก็หลุด low ตรงนี้ลงมาของ5นาทีเห็นไหมพอหลุด low ลงมาของ5นาทีก็เกิด target ในการลงปึ๊บนี่ เป้าหมายตอนนี้คือไกลๆก็คือที่ 261.8 ที่ 2693 แต่ว่าคิดว่าถ้าวันนี้มันลงมาจนสุดซอยนะมันจะลงไปแถวๆนู่นเลยประมาณสัก26 2683ตีว่า2682อ่ะแล้วก็ของ15นาทีก็คือสวิงชุดนี้ของ15นาทีเป้าหมายก็คือ26นั่นแหละ2675เลยข้างล่างที่สุดซอยหรือเป้าหมายแรกๆก็คือที่2688เพราะนั้นวันนี้ถ้ามันสามารถที่จะ break high กลับขึ้นมาได้นี่ตรงนี้นี่ถ้ามัน break high ตรงนี้ขึ้นไปได้เรามองถึงการดีดกลับขึ้นไปนี่ นี่ดีดกลับขึ้นไป นี่ high นี้คือ2 2 6 270 2701พอดีเลยเอ้ย2701พอดีเลยเว้ย2701ถ้ามัน break high นี้ขึ้นไปคือมองขึ้นไปหาเป้าหมายข้างบน2713ขอวัดเป้าขึ้นไปเนาะ นั่นแหละแนวร้อยแนว261.8พอดีเลยผมใช้เป็น2713ตีว่า2712ถึง2716แล้วกันเนาะ นี่27122712จนถึง2716นี่คือเป้าบนส่วนข้างล่างก็คือผมใช้เป็น2784แหละไอ้2684จนถึงไอ้2682ตรงนี้ แนวเดิมแนวเดิม2682จนถึง2678ที่เป็นหัว PP ซ้ายพอดี อ่ะกรอบวันนี้ ประมาณนี้แหละนี่กรอบวันนี้ประมาณนี้แหละ ส่วน ส่วนจุดหมุนฝั่งลงก็คือมันหลุด low ตรงนี้ลงมาแล้ว อันนี้คือไอเนี้ยเนี่ยนี่คือจุดหมุนฝั่งลง ซึ่งมันลงมาแล้วเรียบร้อยเพราะนั้นแต่ว่าถ้ามันเบรกตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นจุดหมุนฝั่งขึ้น จะขึ้นต่อไปหาเป้าหมายโซนบน ดู 15 นาทีนิดนึงนะ ขอดู 15 นาทีนิดนึง 15 นาทีเนี่ยให้วาง alert ไว้ตรงที่ RSI oversold ถ้า RSI oversold เสร็จปุ๊บให้รู้เลยว่ามันเป็นการยก low แล้วก็ลงมา H1 oversold พอดี มองว่าจะมีโอกาสที่มันจะ rebound กลับขึ้นไป นี่นี่นี่ประมาณนี้ โอเค กรอบแผนวันนี้ประมาณนี้ฮะ range ในการเล่น 2-3 วันที่ผ่านมาก็คือมันเล่นกันในระดับ 40-50 เหรียญนะ เพราะนั้นวันนี้เรามองกรอบประมาณสัก 30 เหรียญแล้วกัน 30ถึง35 เหรียญโดยประมาณ อ่ะใช้กรอบประมาณนี้ฮะวันนี้ โอเค เช็ค RSI เอ้ยเช็ค Sto oversold นะ เช็ค Sto oversold นี่แนวรับที่ไม่ควรหลุดก็คือ 2664 ตรงนี้นี่ผมใช้ swing high ตรงนี้แล้วกันชุดที่มัน breakout ขึ้นมาตรงนี้เนาะเป็นแนว stop loss กรณีที่เราเล่นย่อ buy 2667.59 นี่ 2667.59 โอ้โห10 เหรียญตอนนี้นี่คือ baby มากเลยนะ 10 เหรียญตอนนี้คือแม่ง baby มากเลยเนี่ยแล้วก็ใช้ 2727 เนี่ย swing high ตรงนี้เนาะเนี่ย 2727.14 เป็นแนว stop loss เป็นแนว stop loss กรณีเราเล่นเด้ง sell โอเค กรอบแผนรอบกลางวันวันนี้ประมาณนี้ฮะ ตอนนี้คือเราเล่นย่อ buy แล้วนะ นี่แผนวันนี้วันที่ 8 ย่อ buy ย่อ buy ย่อ buy ที่แนวรับรอบกลางวันวันที่ 8 เนาะ อันนี้เป็นแนวบล็อก อันนี้เป้า bull div 200% เป้า rebound เนาะเป้า rebound 200% bull div H1 นะ แล้วก็จุดหมุนฝั่งขึ้น มันเบรกจุดหมุนฝั่งลงมาแล้วไงนี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นเป้าลงหัว PP ซ้ายหรือเป็นเป้าลงของ M15 ด้วย แล้วก็เช็ค H1 oversold เนาะถ้า H1 ลงมา oversold ตรงนี้นี่ถ้า H1 ลงมา oversold เราตั้ง alert แบบนี้แหละ จะได้ไม่ต้องเฝ้าจอ นี่ถ้า H1 ลงมา oversold เราก็ค่อยย่อ buy นี่ แล้วก็จุดนี้เป็นจุด stop loss กรณีที่เราเล่นย่อ buy ตรงนี้เนาะโอเคเนี่ย โอเคฮะแผน รอบ กลางวันวันนี้ประมาณนี้ฮะกรอบประมาณนี้เลยไม่น่าจะหนีไปจากนี้แหละไม่น่าจะหนีไปจากนี้มากเท่าไหร่ โอเคฮะขอให้โชคดีครับพี่ท่านสวัสดีครับ